สวัสดีค่ะสุภูสุคนวันนี้มาเจอกับแม่โสชาแนลวันนี้แม่โสชาแนลจะมาก่อไฟ เพื่อจะต้มยำ ไก่นะคะ วิถีแบบบ้านๆ ใส่ถ่านลงไปนะคะทุกคนนะคะ ติดไหมคะทุกคนก่อไฟเราจะติดไหม เรามาลุ้นกันว่าจะติดไหม แม่โสชาแนลก่อไฟ
อ้าวนึกว่าไปทำบุญ
ไม่ได้ไปไปแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้
โอ้ไปทำเมื่อวานแล้วโอ้ยยังยัง
วันนี้เขาไอ้นี่ไงวันนี้เขาเลี้ยงเพล
ใครเลี้ยงเพล
ที่วัดเต็มนี่ไง
เลี้ยงไม่เพลแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้เลี้ยงเช้าเขาเลี้ยงเพล
ทำบุญแปลกเลย เข้าพรรษาไปทำบุญเลี้ยงเพลแล้วใช่ไหม
เช้า อืม
ของแปลกเลยเนี่ย
ไหน
ที่วัดก็นี่ของแปลกก็นี่
เออเขาเลี้ยงเพลวันเนี้ย
ทำผิดประเพณีอีกแล้ว
ก็ถึงได้ว่าเมื่อวานประกาศว่าเอ้า ปกติเขาเปิดให้ทำบุญเช้าแล้วเพลก็ ไอ้นั่นไปแปลกก็ยังว่าพรุ่งนี้เขาไม่ได้ฉันเช้าฉันเพลอย่างเดียว
คือวัดบ้านนอกน่ะ เช้าที่ทำบุญนี่ก็ยากไปเพลด้วย
อืม
ก็จะเอาไว้ชั้นจะชั้นตรงไหนก็เรื่องพระชั้นศาลาชั้นจริงๆก็ทำบุญเช้าใช่ป่ะ
อืม
เพราะ ที่เขาเรียกว่าแค่ประเพณีไงทำบุญ ห้าตังค์ไง รู้เลยไงห้าตังค์ ก็เมื่อวานจะนายเอาซองมาให้ไอ้ตุ้มไปยี่สิบซองเนี่ย
โอ้เขามาคืนเขาแล้วแจกเสร็จแล้วแต่ว่า เดี๋ยวไปแจกแล้ว เขามาให้เขาแล้ว
ยูโรพระนะ
ใช่ขอบคุณนะคะที่รับชมในการก่อไฟ น่าจะติดนะคะทุกคนนะคะ ดูแม่จูว่าจะก่อไฟติดหรือเปล่า
ทำเยอะได้บุญเยอะ ทำน้อยได้บุญน้อย
ก่อไฟ
ทำเยอะได้บุญเยอะ
ก่อไฟ จะต้มยำไก่ ก่อไฟแบบบ้านๆของเรา ว่าแม่โสชาแนลก่อไฟติดไหม ฟันขึ้นนะทุกคนนะแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ผลสุดท้ายมาดูว่าแม่โสชาแนลก่อไฟติดหรือเปล่า ติดไหมคะทุกคน ไหนดูซิดูซิดูซิ ติดไหมติดไหม ติดแล้วแม่โสชาแนลก่อไฟติดแล้วนะคะทุกคนนะคะ ติดแล้วดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยก่อไฟติดแล้ว แม่โสชาแนลก่อไฟติดแล้วนะดีใจมากเลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่โสชาแนลก็จะมาต้มยำไก่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแม่โสก่อไฟนะคะขอบคุณนะคะ บาย